สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพวกเราขบวนการโจ๊กเกอร์อะไรเนี่ย
กับหนูสักหนึ่งแมตช์ไหมคะพวกพี่แพ้หนูหมดห้ามยุบ
โอ้
ใช่เหรอ
เสียงเราบูทมากเลย เจ้าติ้งอยู่ปะน้องมอนนะครับ
อ่า เข้าเรื่องเลยก็ได้ครับ
ใกล้รุ่นสาวใกล้รุ่นสาว
ไม่ทำเรื่องนี้
วนอู้งานครับ
ยืนเรียงหน้ากระดานหน่อย
โอเคอ่ะติดต่อเรื่องอะไรครับ
อ่า
เปลี่ยนนะอย่าเพิ่งพูด
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพวกเราขบวนการโจ๊กเกอร์อะไรเนี่ย
กับหนูสักหนึ่งแมตช์ไหมคะพวกพี่แพ้หนูหมดห้ามยุบ
โอ้
ใช่เหรอ
เสียงเราบูทมากเลย เจ้าติ้งอยู่ปะน้องมอนนะครับ
อ่า เข้าเรื่องเลยก็ได้ครับเข้าเลย ติดต่อสภาครับ Daifuku ขอติดต่อสภา ทำเรื่องยุบแก๊งครับ
โอเคครับวันนี้ตัดสินใจมาเรียบร้อยแล้วเนาะ
ตัดสินใจดีแล้วครับ
โอเคครับ ก็เงื่อนไขการยุบแก๊งก็คือหนึ่งคนถือหนึ่งแท็กนะครับ
ครับพี่
ครับผมตอนนี้ในตัวมีคนละแท็กอยู่ใช่ไหมเอ่ย
ใช่ครับ
โอเคครับเดี๋ยว สองแถวหนูเข้าอันนี้ได้ใช่ไหมที่ห้ามแชร์มันมีรายชื่อ Daifuku อยู่ให้ติ๊กถูก
ครับผม
ถ้าเราดึงของออกแล้ว โอเค
แป๊บนึงค่ะ
ผมก็เสียใจครับพี่เฟิร์ส
มาหน้าผมเลย
ครับพี่
พี่ก้อนแชร์ชีทให้หนูหน่อย
ได้แบบนะ
พี่แล้วอะ
อันนี้ถ้าคนที่เหลือที่ไม่ได้เข้ามาก็ติดต่อทีหลังใช่ไหม
ใช่ครับติดต่อที่หลัง
กิฟได้เลยใช่ไหมครับพี่ดากอน
เดี๋ยวผมเป็นคนดึงเอง
โอเคครับ
ต้องเช็คชื่อด้วย
พี่ดากอนดึงอะไรบ้าง
เออ
ของแก๊ง
วอนี่
วอเดี๋ยวขายคืนให้
อ๋อโอเคครับพี่
หนูดึงหมดละโทรศัพท์ข่าวอะไร
จะดึงมาทำไมล่ะเขาเรียกคนตัวนะ
หมด
พี่อันล็อกรถปะเนี่ย
เป็นไรอ่ะ
ใครพูดอยู่ครับรบกวน normal นิดนึงครับ มันดังไปตรงหน้าตู้เลย
พี่
ขอโทษครับ
พี่ ใจเย็นนะครับ
ครับขอโทษครับไม่ได้ตั้งใจครับ
ออกวอลแล้วใช่ไหม
พี่ก้อนอย่างนี้เนาะ
เอ้ยเดี๋ยวขอออกวอก่อนนะพี่
ออกวอลทุกคนเลยนะออกวอลทุกคนเลย
ขออนุญาต คนตัว ถึงแม้จะไม่อยากค้นแต่ก็จะค้น
ครับ
คุณใจอัน เนี่ยมอง
แท็กแก๊งอ่ะโอเคเข้าใจละไม่เจอ
เฮ้ย
ครับผมคนต่อไปครับ
ครับพี่
หนูอย่าลืมติ๊กถูกเด้อตรงช่องขออนุญาตคนตัวครับ
ครับพี่
เราออกวอลแล้วเนาะ
ออกแล้วครับพี่ออกแล้ว
วอ
วอ
สามอันเนาะ
โอเคครับเรียบร้อยครับ
อันนี้
ตอนนี้คนตัวครับ
ครับผม
ให้ตายเถอะ พี่อาเล่
ไว้ไปเรือนด้วยกันนะน้อง
แม้จะไม่อยากจะค้น
ได้
เรียบร้อยแล้วครับ
เอาแบบ
เต็มเต็มบบอ่ะ
half บบหรือว่าไอ้ half system หรือว่า full system
เอาแบบ full system อ่ะ
พร้อมหายพร้อมนอน
full system ขี้กากขี้เกลื่อนขี้เลื่อนเอาเบิร์ดอ่ะ
เรียบร้อยค่ะ
พร้อมหายพร้อมนอน
เสร็จหมดแล้วเหรอ
ใส่วันสุดท้ายนะเว้ย
คุณกรรไกรค่ะ
หล่อมากเนี่ย
หนูติ๊กในห้องในชีตหรือยัง
หนู
ลืม ถ่ายรูปก่อนใช่ไหม
ใช่
โอเค
พี่กรรไกร ขออนุญาต
โอเคเดี๋ยวผมจะประกาศแล้วนะครับ
ครับพี่
อย่างเลยของเล่นเงิน500วอคะ
ไปกันไกลไหม
อีกแล้วเหรอ
เต็มที่แล้วเว้ยทุกคนนี้อ่ะ
ของพี่เยอะจัง
ใจหายว่ะ
เดี๋ยววอเดี๋ยวราคาวอเดี๋ยวผมรวมให้นะครับสักครู่นะ
โอเคครับอ้าย
เต็มที่ละ
โอเค ครับ เรียบร้อยค่ะ